ข่าวด่วนครับทุกคน หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับทางด้านแม่หน่อยแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการโพสต์รูปลูกสาวนะครับและเขียนแคปชั่นนะเอาไว้บอกว่าคิดถึงอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะครับล่าสุดครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงคุณแม่เหมือนกันนะครับโดยโพสต์รูปคู่คุณแม่นะแล้วก็เขียนข้อความบอกว่าคิดฮอดผู้ลังคนเด้นะครับทุกคนอ่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่หน่อยครับต้องบอกเลยนะครับว่าไม่เคยห่างกันครับทุกคนแต่ว่าในช่วงนี้นะแม่หน่อยก็ต้องไปจัดการธุระที่บ้านของตัวเองใช่ไหมครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโพสต์สตอรี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับเป็นรูปครอบครัวนั่นเองครับและวันนี้ก็ได้มีการโพสต์รูปคู่กับคุณแม่ครับนี่แหละทุกคนลูกกตัญญูเนาะเวลาจะทำอะไรเนี่ยจะนึกถึงครอบครัวอยู่เสมอครับอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องขอโฟกัสที่งานจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้อุ้มอิมได้มีการลงคลิปเกี่ยวกับแม่หน่อยไปโอ้โหกำลังใจจากทุกคนคือล้นหลามจริงๆครับและเชื่อว่ากับทุกคนครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผ่านทุกปัญหาผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนครับอุปสรรคใหญ่ๆเนี่ยก็เจอมาแล้วแล้วก็ผ่านพ้นมาได้แล้วนะครับแม่หน่อยก็บอกว่าสู้ไปด้วยกันเด้อลูกนะครับน่ารักมากๆครับทุกคนแล้วก็วันนี้ครับยังคงให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะอย่างที่บอกว่าวันนี้น้องก็ยังคง on tour คอนเสิร์ตอยู่นะครับเมื่อคืนนี้อยู่ที่ระยองครับก็โอ้โหสวยงามเลยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็โพสต์ขอบคุณชุดจากพ่อฮักแม่ฮักครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้น้องได้รับกำลังใจล้นหลามจาก เอฟ ซี แฟนคลับเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเต็มที่ทุกๆงานทุกๆเวทีจริงๆนะครับวันนี้ใครที่อยู่แถวสมุทรปราการนะครับก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้องก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอย่างที่บอกว่าพ่อฮักแม่ฮักเนาะไปให้กำลังใจน้องในทุกๆวันนะครับไปช่วยกันทำมาลัยครับทุกคนไปช่วยให้กำลังใจต่างๆครับนะก็ดีใจกับน้องครับที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ยังรักแล้วก็เอ็นดูน้องอยู่นั่นเองนะครับทุกคนก็ สำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วครับทุกคนผลงานของน้องเนี่ยก็ยังมีให้พวกเราเนี่ยได้ติดตามกันอยู่ตลอดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็ใกล้จะได้เข้าห้องอัดแล้วสำหรับสาวสำน้อยคอยฮักใครรอเพลงนี้บ้างโอ้โหทุกคนเฝ้ารอกันมายาวนานแล้วนะครับอย่างที่บอกว่างานอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเวลาที่จะไปเข้าห้องอัดเนี่ยก็โอ้โหต้องใช้แบบ ต้องใช้จังหวะเวลาจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็จะมีงานกับสาหร่ายเท่าแก่น้อยด้วยใช่ไหมครับซึ่งน้องก็ เป็นพรีเซนเตอร์ครับทุกคนมีสัญญาพรีเซนเตอร์เนาะเพราะฉะนั้นแล้วการวางตัวต่างๆของอุ๋งอิ๋งทุกวันนี้น้องก็ยังคงวางตัวดีนะครับเรียกได้ว่าเดินตามรอยหลวงปู่เสือเลยนะหลวงปู่เสือเคยพูดเอาไว้ยังไงครับอุ๋งอิ๋งก็เดินตามรอยหลวงปู่แบบนั้นเลยนะเท่าที่พวกเราได้ติดตามกันเท่าที่พวกเราไปย้อนฟังก็โอ้โหแม่นมากๆเลยนะครับก็ขอให้น้องนะครับนะเจริญหน้าที่ในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็อยู่เคียงข้างน้องเสมอเมื่อคืนนี้อุ้มอิ้มก็ได้มีการไปอ่านคอมเมนต์นะครับบางคนเนี่ยก็นะครับบอกว่าให้น้องมองผ่านเรื่องนี้ไปเราอยู่เคียงข้างใช่ไหมครับแล้วก็ มองผ่านอุปสรรคในครอบครัวของน้องไปพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเสมอแล้วก็พ่อโจเนี่ยโอ้โหตอนนี้พ่อโจครับ ให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งตลอดเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นเวลาเจอกันตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนพ่อเขาพ่อลูกเขาไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเนาะแค่มองตาเนี่ยก็ก็เข้าใจกันแล้วสำหรับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนอย่างเมื่อคืนนี้ แม่หน่อยโพสต์ รูปลูกสาวแล้วก็บอกว่าคิดฮอดเด้นะครับแล้วก็สู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันพ่อโจเนี่ยก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะบอกว่าเราจะเราจะสู้ไปด้วยกันเนาะเฮาอะไรเงี้ยครับทุกคนก็เป็นครอบครัวน่ารักน่ารักครอบครัวพ่อโจก็เหมือนครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับครอบครัวอุ๋งอิ๋งก็เหมือนครอบครัวพ่อโจเพราะฉะนั้นแล้วพ่อโจเขารับรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะทุกคนเนาะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็รับรู้ได้ครับทุกคนแต่สิ่งที่พวกเราจะทำได้ไม่ใช่ว่าจะไปโฟกัสแบบทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวเขาเราโฟกัสแค่การให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งกันดีกว่าครับทุกคนเนาะเพราะว่าน้องก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลายจริงๆนะครับทุกคนนะแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับน้องก็เต็มที่จริงๆกับทุกๆงานแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็ มี on tour คอนเสิร์ตครับทุกคนที่ตั้งยี่สุนนะครับจังหวัดอุดรเนาะตอนนี้เขาก็โปรโมทช่วยกันแล้วก็มีงานบุญด้วย เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ร่วมทำบุญกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โห เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ เนาะขอร่วมอนุโมทนาบุญกับกับแม่หน่อยด้วยก็แล้วกันนะครับแม่หน่อยก็มีการเชิญชวนนะครับทางด้าน เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยทำบุญกันเรื่อยๆนะครับทุกคนในส่วนของแม่หน่อยเมื่อคืนนี้ก็แม่หน่อยโพสต์ในแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนั่นแหละครับทุกคนแต่ว่าอุ้มอิมเนี่ยก็อยากจะเอามานำเสนอเนาะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่หน่อยเยอะๆเชื่อว่าแม่หน่อยอาจจะมาอ่านคอมเมนต์บ้างอะไรเงี้ยครับทุกคนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนั่นเองนะครับนะวันนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ่มเนี่ยจะไปประชุมเนาะขององค์กรคนลุกทุ่งนะครับวันนี้จะได้เจอโอ้โหเหล่าบรรดาพี่ๆนะครับดีเจพี่ๆร็อกกี้นะครับ พี่ๆดีเจต่างๆพี่ท็อปสราวุธนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยดีเจเจหวีนะครับทุกคนก็วันนี้เราจะไปพูดคุยเรื่องงานกันในวันคอนเสิร์ตเนาะวันที่น่าจะเป็นวันที่หนึ่ง สองใช่ไหมเอ้ยเดือนธันวาคมนะครับประมาณสิบ สิบสองนี่แหละจะได้ร่วมงานกับอุ๋งอิงด้วยนะครับเนี่ยอุ้มอิ่มอ่ะนะทุกคนกับงานมหานครนี่แหละครับทุกคนเนาะก็ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับทุกคน นะอ่ะวันนี้อุ้มอิ่มก็เดินทางนะครับทุกคนฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็นะเป็นกำลังใจให้กับน้องในทุกๆช่องทางจริงๆครับทุกคนอุ๋งอิงนะครับ ห่วงใยเสมอนะทุกคนอุ้มอิ่มอาจจะไม่ได้ไปหน้าเวทีบ่อยแต่ว่าเราก็นี่แหละให้กำลังใจน้องครับทุกคนตามสื่อโซเชียลเนาะ อุ้มอิ่มก็ทำงานของอุ้มอิ่ม <coughs> ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับดูแลครอบครัว ให้น้องดูแลครอบครัวของน้องนะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งอยู่เสมอครับทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ดีใจเนาะที่น้องยังเป็นคนน่ารักแล้วก็ยังเป็นคนกตัญญูอยู่นะครับอุ๋งอิ๋งเป็นคนกตัญญูมากนะครับทุกคนดูจากการโพสต์นะครับดูจากการที่น้องดูแลครอบครัวนะครับห่วงใยครอบครัวแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวนั่นเองครับทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวนะครับอ่ะตอนนี้อุ้มอิ่มกำลัง เดินทางนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็พรุ่งนี้นะครับอุ้มอิ้มมีจัดรายการเนาะฝากไปขอเพลงกันหน่อย เมื่อวานนี้เนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็ขึ้นมาเป็นหมอลำอันดับหนึ่งครองใจประชาชนนะครับทุกคนนะก็โอ้โหคนไปคอมเมนต์เยอะมากในเพจคนลูกทุ่งนะครับเพราะว่าคนลูกทุ่งเนี่ยเป็นคนจัดอันดับนะอุ้มอิ้มไม่ได้จัดอันดับนะอย่าเข้าใจผิดนะครับ คือเห็นมีคนเอาเอาเอาชื่อของอุ้มอิ้มไปลงอ่ะในเพจอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ นั่นแหละนะครับก็เป็นทางคนลูกทุ่งเนาะที่เขามีการนำเสนอนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ครองใจแฟนๆนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอิมได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนวันนี้ใครที่กำลังจะเดินทางไปหาอีหลาน้อยอุ๋งอิงนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะครับทุกคนก็ นั่นแหละทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะยิ่งเห็นน้องโพสต์แบบนี้ เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยยิ่ง ยิ่งหลงรักนะครับยิ่งรักแล้วก็เอ็นดูเด็กผู้หญิงคนนี้มากยิ่งขึ้นนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะแม่หน่อยพ่อเอกแหละเพราะและยิ่งพ่อเอกติดตามลูกสาวเนาะ นั่นแหละเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ นะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับรักทุกคนนะครับ